อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์แสนนุบนิบหัวใจเรื่องนี้กัน วุ่นนักโจทย์รักแรก โดยที่จุดเริ่มต้นความวุ่นค่ะเกิดขึ้นเมื่อหลูหวานหวานผู้สดใสร่าเริงนักศึกษาชั้นปีที่สองภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกประธานชมรมเบเกอรี่หรือว่านางเอกของเรานั่นเองที่จะคิดว่าวันนี้ค่ะจะได้รับเซอร์ไพรส์บอกรักจากอันเจียเซียนเพื่อนชายคนสนิทที่นางเอกเนี่ยแอบหลงรักมานานถึงห้าปีกลับกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดแทนทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ว่าอันเจียเซียนนั้นเขามีใจให้กับเหลียงเซี่ยเพื่อนสาวที่มาจากแก๊งเดียวกันตั้งหากซึ่งเซอร์ไพรส์นี้ค่ะก็ทำให้นางเอกของเราเสียใจหนักมากทุกคนจนกระทั่งนะคะดื่มจนเมาไม้แล้วก็เกิดเป็นเรื่องขึ้นในที่สุด เพราะว่าดันเข้าห้องน้ำผิดไปเข้าห้องน้ำชาย พร้อมกับประกาศกร้าวด้วยความมั่นใจว่าจะหาคนที่หล่อกว่าดีกว่าเรียนเก่งกว่านั่นก็คือฉันจะจีบเดือนมหาวิทยาลัยอย่างเหลินชูให้เป็นแฟนให้ได้ที่งานนี้ค่ะมีผู้ร่วมเป็นสักขีพยานอยู่ไม่น้อยเลยทุกคนรวมถึงเจ้าตัวผู้เป็นเป้าหมายของนางเอกหวานๆของเราเองด้วยอย่างเหลินชูค่ะรุ่นพี่สุดหล่อสุดป๊อปตัวเต็งเรียนเก่งเดือนมหาลัยเด็กเนิร์ดผู้ไม่ค่อยสนใจใคร ที่พอได้ยินคำประกาศกร้าวอย่างนั้นก็ไม่ได้โต้แย้งปฏิเสธหรือว่าเอาเรื่องอหรือว่ารุ่นพี่เขาจะไม่สนใจใครหรือว่ารุ่นพี่อาจจะเป็นคนใจดีแต่ใดๆก็คือจากสักขีพยานเมื่อคืนทุกคนสู่ผู้กระจายข่าวลือทั่วทั้งมหาวิทยาลัยในวันนี้ค่ะว่าหลูหวานหวานนางเอกของเรานั้นจะตามจีบรุ่นพี่เหลินชู ที่ใดๆก็คือคำประกาศกร้าวของนางเอกนั้นทุกคนในมหาวิทยาลัยล้วนรับรู้ไปหมดแล้วค่ะการซุบซิบการนินทาก็ค่อยๆเกิดขึ้น ที่ถึงแม้นางเอกนะจะพยายามปฏิเสธว่าไม่จริงไม่จริงค่ะพูดไปเพราะเมาอย่าเชื่อหนูเลยนะคะแต่กลับไม่มีใครเชื่อคำแก้ตัวนี้เลยค่ะทุกคนจนกระทั่งนางเอกนะได้คิดแผนการค่ะว่าไปขอความร่วมมือให้พระเอกอย่างรุ่นพี่เหลินชูเนี่ยช่วยออกมาแก้ข่าวช่วยออกมาแก้ต่างช่วยออกมาปฏิเสธหน่อยว่าไม่จริงไม่จริงพระเอกก็กลับดูไม่สนใจทุกคนปล่อยจอยไปกับข่าวเฉยเลยที่ก็กลายเป็นว่ายิ่งนางเอกนะคะพยายามจะหาวิธีพยายามจะหาข้อตกลงกับพระเอกให้มาช่วยแก้ข่าวให้หน่อยเนี่ยกลับกลายเป็นว่ายิ่งใกล้ชิดกันยิ่งมีปฏิสัมพันธ์ยิ่งผูกพันกับพระเอกขึ้นซะงั้นที่งานนี้ค่ะก็ต้องตามไปว่าทำไมพระเอกนะถึงเลือกที่จะไม่ปฏิเสธข่าวลือหรือว่าเพราะแอบมีใจให้นางเอกหรือหวานหวานของเราซะแล้วหวานหวานผู้น่ารักของเราจะหาแผนการสยบข่าวลือนี้ได้หรือไม่หรือว่าปล่อยใจจีบรุ่นพี่เหลินชูไปตามข่าวเลยดีตามไปแก้โจทย์หัวใจวุ่นๆนี้กันต่อด้วยใน วุ่นนักโจทย์รักแรก ที่ความน่ารักนุบนิบความเคมีคู่กันความฟินใดๆดูแล้วก็แอบแอบยิ้มมุมปากตาม ที่ก็ได้คู่พระนางอย่างหวังซิงเย่ค่ะ จากพรหมลิขิตรักคุณชายเย็นชา ประกบคู่กับเถียนซีเว่ยจากแก๊งป่วนก๊วนคนน่ารัก หรือว่าจากซีรีส์ป่วนรักวิวาวาวุ่น ความวางแผนวางใจสยบข่าวลือทุกคนที่ก็ได้พระเอกนั่นแหละ มาเป็นผู้คิดค้นหนทางสยบข่าวให้กับนางเอกค่ะ โดยการคิดค้นวิจัยทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งนะคะ แนะนำให้หลูหวานหวานเนี่ยลองหาเป้าหมายผู้ชายคนใหม่ ที่ช่วยให้นางเอกได้สมหวังนะคะ จะได้แก้ข่าวซุบซิบกับตัวพระเอกก็ได้ แต่ว่ายิ่งนางเอกอะทำตามไลฟ์โค้ชว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะยิ่งไม่ค่อยพอใจแล้วก็แสดงอาการบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ก็นางเอกจะเปลี่ยนใจไปให้คนอื่นแล้วว่ามันยอมไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเริ่มเก็บอาการเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วค่ะทุกคนพระเอกของเรา อาการเริ่มออกหนักมาก คนรอบตัวก็คือรู้กันไปหมด รู้กันไปหมดทุกคนยกเว้นนางเอกค่ะทุกคนที่เริ่มจะปิดประตูหัวใจไปซะแล้ว เพราะว่าเข็ดแล้วค่ะ เข็ดแล้วไม่อยากเป็นหัวข้อให้ใครซุบซิบนินทาอีกแล้ว เรียนก็หนักด้วย ขออนุญาตโฟกัสเรื่องเรียนนะคะความมุ่งมั่นวางแผนสร้างแผนสร้างเรื่องให้ได้ใกล้ชิดนางเอกของพระเอกก็คือทุกคนนุบนิบน่ารัก เห็นหน้านิ่งๆแต่ในใจก็คือฟินหนักมากค่ะ ชอบหนักมาก รักหนักมากด้วย นางเอกจ๋าช่วยรับรู้ใจพระเอกที เปลี่ยนจากเพื่อนธรรมดาเป็นคนรู้ใจได้หรือยังนะความใกล้ชิดนะคะที่ก็เริ่มก่อเกิดเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นางเอกก็เริ่มเปิดใจมองพระเอกในมุมใหม่ๆว่าไม่ใช่อันธพาลผู้เย่อหยิ่งอีกแล้ว มีน้ำใจช่วยเหลือตลอดตลอดอยู่นะ ในขณะที่พระเอกค่ะก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นนะ จากที่แบบค่อนข้างปิดกั้นตัวเองจากสังคม ก็เพราะว่าได้ความน่ารักความสดใสของนางเอกมาช่วยยังไงล่ะ พร้อมกับโจทย์รักอีกสามข้อที่เราต้องไปร่วมด้วยช่วยกันลุ้นช่วยกันแก้โจทย์ทุกคนอย่างข้อแรกกับน้องสาวสุดสวยนักบัลเล่หวังซินอุยผู้มีใจรักมั่นคงมากมากต่อเมืองซีไปรุ่นพี่คณะแพทย์ของหลูหวานหวานค่ะที่ชอบทำงานทำงานด้านการแพทย์นะไม่ค่อยคุยกับผู้คนแล้วก็ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือด้วยโจทย์รักข้อสองกับกู้เฉียวค่ะ รูมเมทและเพื่อนร่วมคณะของหลู่หวานหวานผู้ช่วยเหลือนางเอกทุกอย่างกับฟางอี้นะคะเพื่อนสนิทภาควิชาคณิตศาสตร์และรูมเมทของพระเอกอย่างเหลินชู และโจทย์รักข้อสุดท้ายกับอันเจียเซียนนะคะ นักศึกษาแพทย์ปีสอง หนุ่มหล่อคนเก่งอดีตคนรักที่เคยแอบมีใจให้มานานกว่า ห้า ปีของนางเอกของเรานั่นเอง แต่เขากลับมีใจให้กับเพื่อนสาวแก๊งเดียวกันอย่างเหลียงเซี่ยแทน ที่ใดๆก็คือตามไปแก้โจทย์รักวุ่นๆทั้งหมดนี้กันต่อด้วยนะคะ ทุกคนในวุ่นนักโจทย์รักแรก อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ